เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนจะเฮ้ยสามตัวเลยเนี่ยเนี่ยบอย
กี่ตัว
สาม
สามเลยเหรอ
เออ
นี่ มาแล้วคน
ไข่เต็มท้อง
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ไข่เต็มท้องตัวนี้
นะ อ้วนเลย มาแล้วตัวที่สองทุกคน เฮ้ยอันนี้ครับตัวที่สามมาละ นี่ นี่ สวัสดีตอนเช้านะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วที่ผมไปจบมายามจั่นครับ หลังจากที่ยามไปแล้วสองรอบครับวันนี้มายามรอบที่สาม ปรากฏว่าหลังนี้เข้าเหรอที่จบ เหรอ เออ นี่ครับทุกคนเมื่อวานตอนเย็นครับได้ตัวโตไปตรงนู้นครับฝั่งฝั่งตรงข้ามครับวันนี้มาตรงข้ามนี้ตรงใต้ต้น ไอ้นี่เข้า เจ้าบอกมันโดดอยู่ในเนี้ย มาลองดูดิตัวโตไหมให้จบดวงดู
เสียงเดินอยู่นอกเสียงกึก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 อยู่
เหรอ
หลังจันเปียกมาเห็นไหม
เออหลังจันเปียกนะครับทุกคนถ้าเกิดปลาเข้าแบบเนี้ยมันจะกระโดดแล้วน้ำมันจะเปียกๆไอ้เนี่ยครับที่จะบอกว่าสังเกตถ้าเกิดปลามันเข้าไอ้ตัวเนี้ยมันจะแนบลงไปอย่างนี้นะถ้าเกิดมันลอยอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่ปลาแต่ถ้าเกิดปลามันจะลงแนบไป เคยยกออกมาแล้วโดดสวนป่ะ
โดดตูนเลย
เหรอ
ปิดไม่ดีโดดทั้งหมดเลยเนี่ย
เออ อ่ะลวงครับมาลุ้นกันทุกคน ตัวโตไหม ใช่ปลาปะ ปลา โอ้ยกระโดดแล้วทุกคน กี่ตัวที่จบ
ตัวเดียวรูมันน้อยไปวะ
เข้าตัวเดียวเหรอ
มันขุดน้อยไป
เออ จะบอกว่าถ้าเกิดขุดรูแคบครับมันก็จะเข้าได้ตัวเดียวนะ
ตัวไม่โต
ตัวไหม ตัวไม่โตจะบอก ไหนดูหน้ามันหน่อยสิ นี่ <laughs> คน ไอ้ช่อนป๊อกครับไอ้ ไซส์ไม่ค่อยโตครับ นี่ แต่งี้ก็ได้ทุกวันนะครับเห็นไหม นี่ นี่ก็เป็นอีกหลังนึงนะครับนี่ทุกคนผมจะ ให้ดูเป็นไกด์เลยก็คือ เป็น <coughs> ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะทุกคนเนี่ยเขาเรียกชาวบ้านผมเรียกจั่นนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยพอเสร็จปุ๊บ แกก็ขึ้นไว้เหมือนเดิมครับ ขึ้นลำไว้เหมือนเดิม นี่แกก็ปิดรูนั้นไว้แล้วก็ ขึ้นลำครับ
ไม่ไร
ไหลไหลมันอยู่ไหนวะนะ ร่วงอยู่ข้างในปะ
อืมมาเก็บลงลง
เจอปะ เออ ไหลมันร่วงอยู่ข้างใน
เฮ้ยมีตัวนึงเปล่าวะ
เอาเอาเอาเฮ้ยทุกคนเข้าคู่หรือเปล่า
มีตัวนึงวะ
นั่นไง
อ่านี่แม่งลอยอยู่ข้างบนเออลอยอยู่ข้างบน
นี่ไงเข้าสองตัวทุกคนดูเห็นไหม เข้าคู่ครับโอ้โห เหลือจะเชื่อ เห็นไหมครับปกติเวลาเข้ามันจะเข้ามาสองตัวนะครับเห็นไหมเข้าคู่เลย
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรจบ
ไม่รู้อ่ะ
ปลาข้อปะลูกปลาแมน
ใหญ่น่าจะช่อนน้อยอ่ะ
ช่อนน้อยเหรอ
ช่อนน้อยหรือปลาดุก
น้อย
ปลาดุกไวหาเนี่ย
นะ เข้ามาได้ไงวะปลาดุกทุกคน กี้ที่จบกันล้วงเอาไหลตัวนี้ครับไหลตัวนี้มันร่วงลงไปข้างใน เจออีกตัวนึงเฉยเลย
ปลาดุกจับยาก
จับยากด้วยดิ อะไรยัง อืม นี่นี่นี่ดิ้นทุกคน
ดุกไอ้ดุกไอ้ดุก
ไอ้ดุกไอ้ดุกดุกน้อยครับ จะบอกดุกน้อย มาแล้วทุกคนดูหมดแรง
หมดแรงที่พวกอะ
<laughs> โอ้โหนี่ครับปลาดุกน้อยโอ้โห
เอา
เข้าคู่ดู ที่บอกล้วงโคตรยากเลยตัวน้อยๆนี่ โอ้โห นะครับแกก็ขึ้นนะเหมือนเดิม นี่เสียบ นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะครับทุกคนล้วนๆเลย โอเค เห็นอันเสร็จสิ้นครับนี่หลังนี้เข้าสองตัวเลยนะครับปลาดุกตัวหนึ่งปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับ ไปตามกันต่อ คนโอเคครับหลังจากที่ยามสองหลังนั้นแล้วก็ หลังเก่าที่จบขุดไว้หกหลัง หลังลั่นหลังเดิมลั่นอีก จบลงไปข้างบนลงไปละ เมื่อวานนี้ผมลงไปแล้วครับวันนี้คงไม่ได้ลงละเดี๋ยวให้จบลงไปครับนู่นครับอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวให้จบลงมา อ่าหลังนี้ผม
ปลาหรืออะไรเมื่อวานตอนเย็นไม่ได้มา
ผมถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปแล้วนะครับตัวที่มันเข้าไปตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้ให้ที่จบลงไป ที่เราบอกปลาเยอะนะครับหนองเนี้ย แกมาขุดไว้หกหลังครับหนองนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดู
โอ้ย ตายไปไม่ใช่สามสี่ร้อยโลหรือ
<laughs> ที่จะบอกเนี่ยครับแกมาหว่านแหเนี่ยจะได้แบบโอ้โห
ปักเบ็ดก็เป็นร้อยร้อยโลแล้ว
สี่สิบห้าสิบโลปักเบ็ดนี่ได้ยิ่งเยอะครับ แต่ช่วงนั้นช่วงโควิดนะผมไม่ได้มาถ่ายครับช่วงไกลที่ปักเบ็ดหนองเนี่ย ปลาเยอะมากครับ เดี๋ยวเราดูแกว่าแกล้วงดูว่ามันจะเป็นปลาไหม
หวานแหนี่ก็ ร้อยกว่าโลหรือมั้งสองเที่ยวอ่ะ ตัวปลา
ปลาไว้จบ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยปลาว่ะเปียกหลังเปียก
ปลาเหรอ ปลาทุกคนหลังเปียกๆที่จะบอกเดี๋ยวให้แกล้วงมา ดู
เดี๋ยวไปอีก
เมื่อวานก็เข้าครับหลังนั้นนะเข้าตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ใส่จะหมดตัวแล้วถ้า มันมีตัวใหญ่มัน เข้าแล้ว
ไหน โอ้โห ช่อนน้อยครับทุกคนตัวเดียวเหรอ
เดี๋ยวดูกัน โอ้ตัวเดียวลั่นได้ไง
ตัวเดียวที่จะบอกตัวเดียวนะครับ โอเค เรียบร้อย
เข้าแต่เมื่อวานนี่มั้งเนี่ย
สงสัยเมื่อวานตอนเย็นนะท่า เอาละฝั่งนู้นนะ
หลัง ดูหลังนี้มันลั่นป่ะ
นี่ฝั่งนี้ลั่นนะครับทุกคนนี่นี่ดูลั่นมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วหลังเปียกด้วยพี่โจบอก น่าจะมีปลาเข้าครับหลังที่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลย ข้ามไปฝั่งนู้นนะพี่โจข้ามไปดูฝั่งนู้นมองไม่เห็นเลย ลั่นไหมพี่โจ
ลั่นอยู่ป่ะ
ลั่นเหรอ
ปักไว้ไม่ต้องมาแล้วบอย
ปลาข้อน้อยเหรอ โอเคทุกคนพี่โจปลาช่อนน้อย ผมคงไม่ได้ลงครับเดี๋ยวรอแกจับมาก่อนเดี๋ยวมาดูหลังนี้กันดีกว่าทุกคน หลังนี้ลั่นครับนี่ นี่หลังนี้ก็ลั่นนะครับ โอเคที่จบจับมาแล้วเดี๋ยวดูดิตัวปลาหน่อย สี่ตัวนะครับตัวนี้โอ้โหดูไซส์บล็อกโกโดดหัวเปิดหมดเลย หัวถลอกหมดเลยตัวที่ได้นะครับ นี่เรามาดูหลังนี้กัน นี่หลังนี้ก็เปียกครับหลังจั่นเปียก
พอน้อยป่ะ
แกบอกน่าจะเป็นปลาข้อน้อยนะครับ
พอน้อยป่ะโดด
อืม นี่
เวลาเปิดนี่ปิดดีๆนะ
เวลาเปิดต้องมือปิดรูไว้ก่อนเนาะงั้นโดดสวน
สวน นี่วันนั้นสวนออกมาเดียวนี่หนีไปทัน
ปลาปะ
ป้า
ปลาละ ได้เป็นปลาข้อน้อยนะทุกคน งาน ฟังเสียง
คู่นึง
เข้าคู่อ่ะ
อืม
นี่หลังนี้เข้าคู่ทุกคน หลังนี้เข้าสองตัว อืมสุดยอดเลย แสดงว่าที่จบขุดกวางวะตรงเนี้ย ขุดกวางมันปะ
อืมเสียงกว้างคู่
ถ้าเกิดเราขุดกว้างนะทุกคนขุดข้างในกว้างครับมันโอกาสที่มันจะเข้าคู่ก็มีนะครับเพราะว่าเข้าไปแล้วมันยังไม่โดนเชือกที่เราทำไว้ แต่ถ้าเกิดเราขุดตื้นขุดแคบ มันเข้าไปตัวนึงมันก็จะลั่นเลยนะครับจัน
คู่เครื่องเติบ เขาเครื่องเติบเลย
เครื่องเหรอ
ครับกำกำกำเต็มกำ
นี่ตัวตัวตัวไซส์ดีตัวหนึ่งครับทุกคน
กำเต็มกำ
เหรอ
เต็มกำไม่ดีเนี่ย
จะบอกเต็มกำตัวหนึ่ง น่าจะสามสี่ขีดได้
ประมาณสามสี่ขีด เนี่ยรุ่นนี้มันเยอะโอ้
มาแล้วเอ้าอะไรเนี่ยเรามาสะบัดข้างบนด้วย
รุ่นนี้มันเยอะเนี่ยแต่มันเขาไม่เขาบอลอยู่เนี่ยมันออกบอกเขา
เออน้ำขึ้นนะเมื่อกี้เนี่ย
เริ่มเข้าแล้วเพราะเพราะมันจะต้องถอยลงมาจากข้างบนนู้น
เหรอ
นี่
น้ำเริ่มแห้งแล้ว
ดุกอะ ไอ้ดุก
เออ นี่ มาแล้วคน
ไข่เต็มท้อง
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ไข่เต็มท้องตัวนี้
นะ อ้วนเลย
กูเข้า
นี่ตัวที่หนึ่งมาแล้วนะครับ
โอ้ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เข้าวันละห้าเช้าห้าเย็นห้าเลยนะ
นะ
อืมบางที
มายามมานะ
เออตอนเช้าแปดตอนเย็นแปดเลยนะ
เออ
อีรุ่นนั้นนะ
หกหลังนะ
เออ
อืม
ลั่นแทบทุกหลังอ่ะ อีวันนั้นลั่นทุกหลังอ่ะ อีวันนั้นไม่ลั่นอยู่หลังเดียวหลัง ฝั่งนี้ เข้าคู่เข้าคู่เข้าคู่เลยอีรุ่นอ่ะ
แรกๆกันเนาะ
อืม เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนจะเฮ้ยสามตัวเลยเนี่ยเนี่ยบอย
กี่ตัว
สาม
สามเลยเหรอ
เออ
โฮ้ยมันเข้าไปยังไงของมันวะ ทุกคนสามตัวแจ็คพอต เคยเข้ามาที่จบ ตั้งแต่ทำมาที่จบบอกไม่เคยเข้าเลยครับเต็มที่สองตัว
สองตัว
เข้าสามตัว
ก็สามนะว่าสามเดี๋ยวดูก่อน
สามหรือสอง
สามสามต้องสาม
สาม
ทำกันนี้ตัวนึงมัน
ทุกคน
ตัวนึงมันน้อย
แจ็คพอตเลยครับ อีกตัวนึงน้อยๆนะครับ เนี่ยโอเคให้ก็พยายามจับอยู่มันจะจับยากนิดนึงครับ
ตัวมันน้อยไง
เออ
ตัวใหญ่มันก็ลั่นก่อนเนี่ย
ถ้าตัวใหญ่มันจะลั่นก่อนเนาะมอมันหมุนตัวมันลั่นก่อน
อืม กลับตัวมันก็ลั่นแล้ว
หาแล้วตัวที่สองทุกคน เฮ้ย นี่
สามนี่ตัว
อีกตัวหนึ่งเหรอ
อืม
ไซส์เดียวกันรุ่นเดียวกันปะ
อืมย่ำกันนิดหน่อยนึง
อ่า อ่าเจอคือลงๆอยู่ สามตัวทุกคนหลังนี้โอ้โห
หาว่าปูปลาปล่อยนะ
<laughs>
บ้าปูปลาปล่อย
อันนี้คือเราหากินกันแบบนี้มานานแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องมาแบบบางคอมเมนต์นะครับบางคนดูแล้วก็จะบอกว่าเอ้ยเอาปลามาปล่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมถ่ายปลาที่บ้านให้ดูนะครับคงไม่ได้ไปหาปลาช่อนมาปล่อยนะครับดูสังเกตที่หัวเลยครับเนี่ยถ้าเกิดมันเข้ามันกระโดดหัวแบบ หัวมันจะ เปิดหมดแล้วเนี่ยพวกเนี้ย
เชื่อขุดเลยบ้านไหนใคร ไม่แห้งน้ำไม่แห้งอ่ะ
อืม
ปลาเยอะๆรับประกันเลยเนี่ยเนี่ยขุดไปเถอะเดือนเนี้ย
ไปเยอะขุดเลยใช่ไหม อืม
นู่นเนี่ยถึงเข้าพรรษานู่นเนี่ย
เนาะช่วงเดือนเนี้ย
ยันน้ำลงน่ะน้ำแดงน้ำจันน้ำแดงลงเนี่ย
อืม นี่ฟังไว้นะครับทุกคน ก็คือเนี่ยครับมันข้อดีของขุดจั่นคือพวกหมายรกๆแบบเนี้ยครับเนี่ย เราสามารถที่จะหากินได้อันนี้ครับตัวที่สามมาละ นี่ นี่เรียบร้อยครับแกก็ ปิดรูไว้แล้วก็ ขึ้นจั่นไว้เหมือนเดิม ดูสภาพครับจั่นนี่คือขุดไปนานแล้วขุดได้กี่ประมาณกี่วันที่แบบเนี้ย
โอ้หลายวันวะ
หลายวันแล้วเนาะ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ได้แล้วเนี่ยดูดินแห้งหมดแล้ว ช่วงที่แกขุดชุดนี้นะผมก็ทำงานนะครับผมก็ไม่ได้กลับมาแล้วติดโควิดด้วยช่วงโควิดระบาด
สองอาทิตย์ สองอาทิตย์
เหรอ
อืมสองอาทิตย์กว่า หลังขุดมันมาเกลียดมันมาแล้ว
โอเค นี่ขึ้นมา
ก่อนฝนตกใหญ่อะ
อืม
มาขุด
เรียบร้อยครับ โอ้โหทุกคนวันนี้ยามจั่นนะครับสรุปปลารวมวันนี้นะครับทุกคน นี่ได้ทั้งหมด เท่าไหร่วะเนี่ยสาม หกเจ็ดตัวกับปลาดุกนะครับทุกคนเจ็ดตัวปลาดุกไซส์ก็ใช้ปลาเค็มก็มีนะครับแล้วก็ตัวสวยๆสองสามตัว
อันนี้ก็พอกินแล้ว
นี่วันหนึ่งจะบอกแค่นี้ก็พอกินแล้วถ้าเกิดเราหาอย่างนี้กินทุกวันนะครับ แกก็จะสะสมไปเรื่อยๆครับคนมาถ้าเกิดมันเยอะแกก็ขายแบ่งขายบ้างนะครับ
บอกขายวันนี้ก็ได้วันนี้แหละ
แจกญาติพี่น้องบ้างนะครับ <laughs> เนี่ยครับข้อดีของการทำจั่นก็คือหมายรกๆแบบนี้ทุกคนดูเห็นไหมเนี่ยครับรกๆอย่างนี้มัน มันก็ยังพอให้เราหากินได้นะครับ
ของมีปักก่อนได้ยิ่งดี
นะ
ของเตียนเตียนก็ดี
อืมพี่โจบอก
แต่เราก็ทำพุ่มเอาเนี่ยมันเข้าดีกว่า
ที่
แต่คลองนี้เตียนไม่เข้าดี
เหรอ
คลองเตียนเนี่ยมันมีพุ่มอยู่มาเอาทำพุ่มอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็หลบอยู่พุ่ม
เออ อืม
หลบเลาะไปเลาะมาเดี๋ยวเข้า
เออนี่ฟังครับพี่จบอธิบายให้ฟัง
ไอ้พวกเงี้ย เกียร์ใส่มันเยอะ
อืม
แต่คนก็จะไม่กวน
ใช่ พี่โจบอกว่าถ้าเกิดรกๆเงี้ยแบบคนก็จะหาหาลำบากนั่นแหละครับมันก็จะมาเข้าจั่นเราเห็นไหม ก็โอเคครับพอถือว่าประสบความสำเร็จเลยวันนี้ก็รอติดตามกันต่อนะครับผมก็จะมายามเรื่อยๆนะครับพี่โจอาจจะมาขุดเพิ่มนะครับ โอเคงั้นก็ฝากช่องผมไว้ด้วยครับช่องผมบอยกะทิจวบนะครับเอ้ยช่องเฟซไอยช่อง YouTube บอยเกาะแก้วนะครับแล้วก็ Facebook บอยกะทิจวบนะครับ ก็จะมีคลิปดีๆทำมาหากินดีๆนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ โอเคครับคราวนี้เราก็มาเลาะยามจั่นกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือหมายนี้เราขุดไว้ สองหลังครับพอดีเราขับรถผ่านเห็นมันลั่นอยู่ครับลั่นหลังนี้เดี๋ยวมามาดูกัน ก็คือ เมื่อวานนี้ครับหลังเนี้ยได้ตัวใหญ่ไปเข้าตอนกลางวันเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่าวันเนี้ย จะเป็นปลาไหมถ้าเกิดปลาแล้วจะตัวใหญ่ไหม ปลาปะ นี่ครับทุกคน
ปลาละมั้งก็น่าจะเป็นปลาแล้ว
น่าจะเป็นปลาที่เจ้าบอก แต่ตัว ต้องดูก่อน นี่ครับเมื่อวานได้ตัวใหญ่ไปนะครับตรงนี้ เก้าขีดมั้งที่จบช่างเมื่อเช้านี้ ตัวที่ได้ไปเมื่อวานเนี่ยครับ เนี่ย น้ำเป็นไง น้ำนิ่งเลย ลองดูครับลองให้จบลองดู
อืม
เฮ้ยปลาวะทุกคน
เขาเขา
ตัวใหญ่ปะ
เท่าเท่า
อุ้ย
เท่าเมื่อวานนี้แหละ
เหรอ ตัวเท่าเมื่อวานเลยทุกคนหลังนี้ โอ้หมานอีกแล้วครับวันนี้ กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว เนี่ยที่ก็บอกถ้าเกิดเข้ากลางวันแล้วมันจะตัวใหญ่ ดูโอ้โห
เท่าเมื่อวานนี้แหละ
หมายนี้เจอบอกเดี๋ยวแกจะมาขุดเพิ่มนะครับเลย แต่นี้เราขุดไว้สองหลังครับตรงนี้หลังหนึ่ง แกบอกจะมาขุดไว้อีกสักสอง ไหน นี่ครับทุกคนนี่ ตัวสวยๆเลยน่าจะเจ็ดขีดมีครับเจ็ดแปดขีดน่าจะมีเฮ้ยเล็กกว่าเมื่อวานนี้นิดนึง
ครึ่งโล
ไอ้ครึ่งโลเนาะ
อืม
นี่ครับทุกคน นี่ครับหัวเปิดเลย นี่ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งเมื่อวานเก้าขีดนะวันนี้ก็น่าจะประมาณครึ่งโลหกขีดน่าจะถึง จอดเลย นี่เป็นไงครับทุกคนพอขุดแล้วเราก็เลาะยามได้นะครับนี่ยามได้ทุกวัน ไซส์สวยเลยครับ แล้วแกก็ขึ้นไว้นะครับขึ้นไว้เหมือนเดิม
นี่ดีกว่าวะน้ำไม่แห้งดิในคลองไม่แห้งว่ะ
เนาะในคลองน้ำมันยุบเร็ว
อืม
ผมก็ไปขุดกันไว้ในคลองใหญ่นะครับคลองที่ผมเคยไปปักเบ็ดกันนะ อันนี้เขาสูบน้ำทำนาน้ำมันยุบเพราะมันยุบแล้วมัน มันทำให้จั่นมันเขินน้ำเร็วนะครับแกก็เลยบอกเดี๋ยวแกมาขุดไว้ตรงนี้ดีกว่า เพราะดูแล้วปลามันน่าจะเยอะอยู่ นี่ครับ โอเคแกก็ขึ้นไปโอเคครับเดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับ ไปนี่กับปลาช่อนสวยๆวันนี้
ใหญ่ก็ไปสิบโลนู่นแหละ
เออ นี่ทุกคนปลารวมของจั่นนะครับหัวเปิ้ลหมดเลยครับนี่ ดู เต็มกระมังครับเออ
บ้ากลัวปลาไปปล่อยปลาไปปล่อย
<laughs> นี่ครับทุกคน